Double step back to create space.
เพราะฝ่ายตรงข้ามมันโหดอ่ะแล้วมา ชนเคอรี่ไม่ล้มอ่ะโหโคตร เร็วเลยอ่ะ
Nice pick and roll. First score of the game.
เฮ้ย นี่ อาร์ สาม ตัวละครมันมี first step แค่เลเวลสามเองนะ
But doesn't go in.
ลองสามดิว่าจะลองมานานละ อุ้ยสามคะแนน
Pick and roll.
ได้เฉย
Good ball movement makes shot. He forced that one up.
ไปฮะ wide open สามร้อยหกสิบองศาเอ้า
Perfect vision.
กระชากโอ้โหเนี่ยดูดิมันโยกทีเดียวหาย
Looks like it's a no-scoring zone.
แบบมันพื้นเลื่อนเมื่อกี้ฝนมันตกช่วง นี้
Great pass.
อ้าวแล้วเอาอะไรฮะกินฝุ่นไปดิ Over Top Up โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ
A sweet windmill dunk.
Over Top Up ฮะ เฮ้ยมาดิตูนว่างเหรอมามามา ชีวิตมันมีความสุขไปเหรอตูน on เกมเลย อ๋อมันจะขึ้นมาแป๊บเดียวเหรอฮะ ไม่เอาไม่ลองแล้วสามสิบเพชรเปลือง พี่เต่านินจาอยู่ไหนฮะมาฮะ เจอผม อาร์ สาม Clipper เบอร์ศูนย์ จัดไป ไฟตรงอุ้ยไฟตรงข้ามเป็นฮาร์เดนอันนี้จะรู้เลยนะครับว่า อาร์ สาม เนี่ยมันเล่นได้ไหมนะเพราะว่าฮาร์เดนเนี่ยมันมันล้มง่ายขามันไม่ค่อยแข็งแรง เดี๋ยวไปดูว่ามันชนฮาร์เดนเข้าหรือเปล่า strength มันได้เท่าไหร่ไม่รู้ อาร์ สาม ฮาร์เดนอุ้ย R R ไม่ได้เยอะ R ไม่ได้เยอะแปดสิบเจ็ดโอเคอะรู้เลยว่าตัวละครมันเมื่อเจอการ์ดที่มี status ใกล้เคียงกันเนี่ยมันชนได้ไหมมันชนะทางการ์ดหรือเปล่ามันตามทันหรือเปล่าฮะเดี๋ยวดูฮะ
Welcome to another exciting matchup
เล่น สกรีนแล้ว pop out นะ สกรีนแล้วแยก
in N B A Infinite.
ยิงอ่ะแยกแบบแยกยิงข้างนอก
The offense is moving up the court.
พุ่ง
That was a successful
หุย
first score of the game.
เออมันเล่นแบบตัว dunk ตัวอื่นได้ถ้าโดนประกบไม่ได้ประกบข้างหน้าประกบจากข้างๆอ่ะ
He passed.
เหยียบกลวยแบบข้างๆอ่ะสามารถขึ้น dunk ได้เลยนะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้มีค่า defense หรือว่า strength เยอะ เราสามารถเอ่อขึ้น dunk ได้เลยฮะ
Good ball movement makes scoring easy.
แต่ถ้าเกิดว่า เขาอยู่ด้านหน้าเนี่ยไม่รู้ว่า dunk ได้หรือเปล่าถ้าเป็นพวก ja morant มันจะ dunk ไม่ได้ถ้าเขาอยู่ด้านหน้า เอาชนไม่เข้าฮะ เฮ้ยมันยิงสามได้เหรอ
Nice rebound.
มันยิงมันยิงสามไม่ได้มันไม่มี buff อะไรเลยฮะ
Nice pick and roll.
เอื้อ
A forced shot, and it hits the rim.
ล้มเลยฮะ ยิงสามไม่ ได้ฮะ
He passes.
steal มันดิ steal มันดิไอพวกชาบูใต้แป้นเนี่ย steal สอง
There's only a few seconds remaining.
ทีมันก็ไม่กล้าไปหลอกชูใต้แป้นแล้ว
They'll need to make a move soon.
เฮ้ยไกลไปเปล่า พวกนายหนึ่งครั้งหนึ่ง
Not a good shot. He forced that one.
หนึ่งครั้งกดประกบครั้งที่สองกด steal เลยไม่ต้องไปตบมันก็ได้ถ้าตบไม่เป็น เฮ้ยอะไรวะเนี่ย จะจำจูเฉยเลย เดี๋ยวลองใช้ Exclusive Skill เลี้ยงดูนะครับว่ามันเป็นยังไง
Easy bucket.
แบบนั้นแหละครั้งแรกมันเอาลงแล้ว steal มันแบบนั้นถูกแล้วฮะยืนตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันก็พลาดอ่ะ อ่ะเราลอง Exclusive Skill ดูครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บหมุนปั๊บกระชาก
He passes.
ไม่เห็นได้เลย skill ครบป่ะเนี่ย ชนไม่เข้านะ นี่ไงกระชากได้เฮ้ยได้ได้ดูเอ่อ
There's only a few seconds remaining.
ถือว่าเร็วฮะ
They'll need to make a move soon.
ถือว่าเร็วถือว่าเร็วฮะใช้ได้ใช้ได้
An easy dunk right there.
หนีตัวประกบสบาย เพราะว่ามีเอ่อมิติการกระชาก high speed เขาเรียกว่า first step ประมาณเนี้ยที่ อาร์ สาม เนี่ยหนีได้แล้วนะแต่ว่าความแข็งแกร่งในการขึ้นพับอันเนี้ย เดี๋ยวลองให้
That was a successful pick and roll right there.
เมื่อกี้ยังไม่ได้ ลองแต่ dunk ข้างๆได้นะแบบเขาเขาประกบข้างๆ dunk เราก็ dunk ได้เลยเหมือนเลบอน เจมส์อะไรพวกเนี้ยฮะ
He fakes the shot and passes.
นี่กดประกบแบบพี่เนี่ยแล้วกด steal อย่างเงี้ยฮะ
He passes.
ปั๊บ ยืนใต้ห่วง
A forced shot, and Embiid grabs the rebound.
อ่ะข้างหน้าห่วงกดประกบค้างไว้ฮะพอมือมันแดงแล้วกด steal ได้เลยฮะ
He makes a quick step and blows by a sweet windmill dunk to end the possession.
วู้ ฮู้ แข็งแกร่ง อยู่ตกไม่ยากตกเออไม่ใช่ตกไม่ง่าย
The offense is moving up the court.
ป กติอ่ะเวลาขึ้น dunk แบบเนี้ยถ้าเราเป็นแอนท์แมนอ่ะจังหวะเมื่อกี้ยา นิสจะบล็อกเราได้ฮะ
Nice pick and roll.
แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนยานิสมันบล็อกไม่โดน ถ้าเป็นแอนท์แมนผมกระเด็นติดฝาผนังไปแล้วเกมรับถือว่าทำได้ดี นะอันนี้อาร์สาม
Drive shot comes through.
นะเกมรับถือว่าตามฮาร์เดนได้ดีนะครับถ้าตามฮาร์เดนทันก็ตามทุกตัวในเกมทัน หมด
He passes.
บูม
It hits the rim but doesn't go in.
เฮ้ย ได้ไงฮะเนี่ย ไม่เป็นไร go save ซับ
This game went down.
ส่งเร็วนะค่าส่งมันเนี่ยตอนอาร์
Embiid hits an uncontested three-pointer.
เจ็ด น่ะได้ค่าส่งแปดร้อยมันถือว่าเป็นตัวละครที่ส่งเร็วเป็นตัว dunk ที่ส่งเร็วเอ่อน่าจะอันดับหนึ่งของเกมเลยมั้งตัว dunk ส่งน่าจะมีมันเนี่ยแหละส่งเร็วสุดแล้วแล้วก็มี skill support การส่ง support ค่าส่งด้วย นะเอ่อ stat stat ส่งอ่ะ
Perfect step back move. Hey, it looks like A D's issued a ban on flying tonight.
เนี่ยดู ส่งเลยถือว่าเร็วมากๆนะครับจังหวะส่งอะ
Great pass.
ทำได้ดีครับ แต่ชนไม่เข้า อาร์ สาม มันไม่มี buff อ่ะ <laughs> ไม่มันมันต้อง
That's a missed shot. Adebayo grabs the rebound.
<laughs> ไม่ใช่ เอ ดี มันจะไปยิงสามได้ไงหรอ คือตัวละครมันไม่ใช่ลูก้ามันไม่ใช่ buff ส่งแบบนั้นมันเป็น buff เบาๆอ่ะมันเป็น buff
A forced shot, and it hits the rim.
เบาๆ เลยอ่ะเบาแบบเบา มากอ่ะ <laughs> ไอ้บ้ามันยิงสามอ่ะ
That was a successful pick, and this game went down to the wire.
นี่ฮะแล้วห่วงสั่นไปดิ
Launching himself.
ได้ไป dunk ไม่ยากพี่ว่าเล่นง่ายกว่าแอนท์แมนอีกจังหวะไอ้ exclusive skill เลี้ยงมันอ่ะเคาะเป็นจังหวะแล้วแบบกระชากอ่ะมันจะได้ first step แอนท์แมนมันจะเคาะอยู่กับที่ไงคือเราวิ่งเร็วไปแล้วใช่ไหมเคาะอยู่กับที่แต่ตัวนี้ไม่ใช่มันเป็นแบบเราวิ่งเร็วไปแล้วเราก็ยังเคาะต่อไปอีกอ่ะเข้าใจปะ
Great pass.
ถ้าเป็นแอนท์แมนมัน ต้องเบิ้ลอยู่กับที่แล้วก็เป็น
Final whistle has been blown. The game's over.
exclusive skill ได้พุ่งใช่ไหมเออกดดันหาห่วงแล้วกดเลี้ยงอีกหนึ่งครั้งอ่ะมันจะพุ่งกระชากอ่ะกระชากอันนี้มันจะเร็วเออแต่ถ้าเกิดว่า มันเร็วไปแล้วอ่ะเราจะใช้เพิ่มความเร็วอีกอ่ะมันก็ต้องเบิ้ลอยู่กับที่ก่อนเคาะอยู่กับที่แล้วค่อยกระชาก Ant-Man นะมันทำให้เราอ่ะหยุด ให้เราเร็วขนาดไหนเราก็เราก็หนีเขาไม่พ้นเพราะเราต้องหยุดเคาะบอลอยู่กับที่ไงเออส่วนตัวเนี้ยเวลาเราเรา high speed ไปแล้วอ่ะเคาะบอล exclusive high speed ไปแล้วใช่ป่ะแล้วเราจะใช้อีกอ่ะมันก็จะเป็นแบบเคาะบอลหมุนตัวแล้วกระชากมันก็จะแบบมีมิติกันวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกฝ่ายตรงข้ามมันจะตามยากนะครับผมอันนี้ถ้า อาร์ สาม ไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนแยกให้ยิงเพื่อนยิงได้ด้วยตัวละครมัน dunk ได้ด้วยถ้าเจอการ์ดด้วยกันการ์ดที่มันไม่ใช่การ์ดแข็งแกร่งอ่ะที่มันไม่ใช่ที่มันที่มันเป็นการ์ดอ่ะที่มันไม่ใช่ small มันไม่ใช่เทท่ามันไม่ใช่เลบอนมันไม่ใช่คาวายมันไม่ใช่จิมมี่บัตเลอร์แบบเนี้ยชนได้เลยเขาเรียกว่าสู้กับการ์ดได้เลยการ์ดมันจะตามเอ่อเขาเรียกว่าตามตามตัวมันอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเวลามันมันมันเหลี่ยมมันเหลื่อมกันนิดเดียวอ่ะแบบการ์ดวิ่งไม่ได้ไม่ได้อยู่ข้างหน้ามัน dunk ได้เลยครับความแข็งแกร่งในการ dunk มันโอเคเลย อาร์ สาม นี่ถ้า dunk ขาดท่าเดียวคือสามร้อยหกสิบองศา dunk ผมหลอกส่ง dunk ไม่ค่อยติดแนะนำหน่อยครับเออหลอกส่ง dunk เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับค่าส่งด้วยถ้าเป็นตัวละครที่ค่าส่งน้อยเวลาขึ้นหลอก dunk มันต้องโล่ง wide open ซ้ายและขวามันจะส่งหาเพื่อนได้คือเอาง่ายๆฝั่งที่นายจะส่งหาเพื่อนนะต้องโล่งอ่ะคือต้องไม่มีคนยืนประกบบังไว้แต่ถ้านายค่าส่งเยอะอ่ะมันจะส่งได้แบบบางครั้งอ่ะมันมันประกบอยู่ก็มีโอกาสส่งออกอะไรประมาณนี้จากที่พี่ลองมานะอันนี้
Players, get ready for tip-off.
quest ทำยากเหรอเขาให้ทำ quest อะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน
The offense is moving up the court. That was a successful pick and roll right.
เฮ้ย
Not a good shot. He Adebayo grabs the rebound.
พุ่งอ้าวนี่ฮะลองชูดให้ดูฮะ
That's a missed shot.
ชุดไม่ดี shoot wide open ก็ไม่ ลงว่ะเฮ้ย
Great pass.
shoot wide open แต่ว่าชนเคอรี่เข้าอันเนี้ยจ้วงฮะ เอา หาคีราชัน
It hits the rim but doesn't go in.
ฮะ อะไรอะไรอะไรล่ะฮะ
A D with Big D on that chase down block.
อะไรอันนี้จะรู้เลยนะว่าฝ่าย ตรงข้ามเนี่ยตบเก่งแน่นอนนะ ครับเดี๋ยวลองเอ่อขึ้น
Perfect step back move.
dunk ดูถ้าขึ้น
A forced shot, and it hits the rim.
dunk ผ่าน แล้วโดนบล็อกง่าย หรือเปล่าอันนี้รู้แน่นอนฮะกลับเล่นกับเพื่อน
A double step back to create space.
เพราะฝ่ายตรง ข้ามมันโหดอาละมา ชนเคอรี่ไม่ล้มอ่ะโหโคตร เร็วเลยอ่ะ
Nice pick and roll. First score of the game.
เฮ้ย นี่อาร์ สาม ตัวละครมันมี first step แค่เลเวลสามเองนะแล้วบวก buff ของ Exclusive Skill เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์
Great pass.
เองความเร็วอะทำไมมันวิ่งเร็วขนาดนี้ Exclusive Skill Level หนึ่งมันบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ป่ะอาจจะไม่ถึงด้วยป่ะหรือไม่บวกให้สักอย่างจ้วง ยกชิดจ้วงโคตรเร็วดูเดินดิดูเกมรับเดี๋ยวมันใส่ status มาผิดหรือเปล่าวะเนี่ย
This game went down to the wire.
พี่นึกว่าเล่นการ์ด mythic อยู่ฮะ
Good ball movement makes scoring easy.
พี่ พี่พี่ว่ามันเก่งกว่าการ์ด legend อีกอ่ะเนี่ยนี่ อาร์ สามเองนะ แต่ถ้าเจอเททัมก็ตาย อาร์ สาม เจอเททัมตายอย่างเครียดเลย แตก
It looks like A D's issued a ban on flying tonight.
ไม่แบดไม่ แบดอันนี้พลาดเองนะ
He passes.
เอ ดี มันว้าไปใต้แป้นมาตบได้ไงวะ มันเป็นเทพพริบตา เอ ดี ครับ เนี่ยดูจังหวะส่งดิ นี่คือเหมือนพี่เล่นลูก้าที่เป็นลูก้าสาย
Adebayo hits the shot for two points.
dunk อะแล้วลูก้าที่ได้ไวที่ไม่ได้ลูก้าช้า อันเนี้ย จังหวะส่งโคตรเร็วเลยฮะเร็วมากฮะ
That was a successful pick and roll right there.
เมื่อกี้ได้อยู่ ส่งได้เลยเห็นปะแล้ว
He fakes the shot and a double step back to create space.
จังหวะส่งมันออกแบบเร็ว อะ บอล พุ่งไกลแบบไวอะ ทำให้เพื่อนเราเล่นได้เลยนะครับ สกรีนแล้ว pop out น่าจะทรงประสิทธิภาพมากๆดูเกมรับ
There's only a few seconds remain.
ดิ
Where was the defense?
วิ่งอ้อมสกรีนแบบชิดๆได้ด้วยนะ
Somebody hit the offense is moving up the court.
ไม่ค่อยชนสกรีนนะอันนี้
He passes.
จี๊ดจัดจี๊ดจัด จี๊ดจัดฮะดูดิ อุ้ยลืมสกรีน ให้ขอโทษ
Not a good shot. He Anthony Davis grabs the rebound.
ไม่ไม่พี่ ลืมอ่ะ พี่นึกว่าพี่นึกว่ายิงทัน เว้ยฝ่ายตรงข้ามมันออกไปทันด้วยฮะปกติคนปกติทำออกไปไม่ทันนะอันนี้ไม่ปกติมันเลยออกทัน
Mid-range jumper goes in. Nice pick and roll.
กระชากฮะนี่ฮะปื๊ดปาดปื๊ดปาด วิ่งมาลุมสกรีนให้พี่ดีไหม
He passes.
เอออย่างเงี้ยเห็นปะ
There's only a few seconds remaining.
นี่ฮะ
A D with Big D on that chase down block.
หัวสั่นหัวสั่นเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันโดนตบง่ายเลยฮะแจ๊ค แล้วทำไมเราเล่นมาตั้งหลายเกมไม่โดนบล็อกเลยวะเนี่ย อันนี้หาช่อง dunk อะไม่ยากเลยอะหาช่อง dunk ถือมันง่ายมาก แต่เอ่อเมื่อกี้
A double step back to create.
เมื่อกี้มันตบแบบหัว
He steps back to create space.
สั่นเลยฮะ ผมผม dunk สูงมากเอ้ยโอ้โหอะไรฮะ เนี่ยเหลี่ยมไว้ไม่ลงฮะ
That's a missed shot. Anthony Davis grabs the rebound.
เคอรี่ปลอมเคอรี่ปลอมอัน
A dunk from Anthony Davis for two points.
นี้ การ์ดของปลอม
He passes.
แต ก
Hey, it looks like A D's issued a ban on flying tonight.
ไม่ไหวฮะเจอ power ซ้อน dunk ลำบากลงฮะอันนี้ลงพื้น
A forced shot and a Victor Wembanyama block.
เออตบมาตบ กลับไม่โกงฮะมาดิ
There's only a few seconds remaining.
เอา
They'll need to make a move soon.
ปั๊บ ไม่ลง
That shot was off the mark.
โอ้โหให้ยิงก็ไม่ได้ไอ้ไอ้ใจร้าย
What a great game!
หมดเวลาแล้วจะลองสามคะแนนไม่ให้ยิงเลย เฮ้ยได้พี่ว่ามันเล่นได้จริงๆอันเนี้ยเล่นได้แต่ฝ่ายตรงข้ามมันเล่นเก่ง แต่ว่าต้องลองอีกทีหนึ่งว่าขึ้น dunk เนี่ยโดนบล็อกง่ายหรือเปล่าเมื่อกี้ ขึ้น dunk ก็โดนรัวๆเลย อันนี้ข้างเรายัง pop out แบบยังไม่ยังไม่ flow พอมันต้องป๊อปมันต้องสกรีนแล้ว pop screen แล้วป๊อปแบบวิ่งป๊อปไปแล้วเขาไม่หลุดตัวประกบก็ต้องกลับมาสกรีนให้โดนอะไรเงี้ยเออมันมัน อะไรวะนะ มันคืออะไรอ๋อลุยลุย ลุย Hachimura อันนี้จะเป็นตัวละครที่รับบอลและ back step shoot อะแม่นมากนะเว้ยแล้วแถมกรวยด้านหน้าเล็กลงด้วยนะครับ อันนี้ แล้วใครจะไปกันลูก dunk วะตายอะไอ้ลุย Hachimura เนี่ยมันเหมือนตัวทำแต้มอะ มันไม่เหมือนตัวเกมรับอะ ตัวไหน fadeaway ไวๆบ้าง คาวาย เค ดี เอส จี เอ มีอีกไหม จริงๆอะหลายตัวอยู่นะ เคอรี่ก็ถือว่าเร็วอะ แต่เคอรี่คนไม่ค่อยใช้ fade กัน Hachimura ของดีไหมครับพี่ตั้มพี่รีวิวไปแล้วนะแม็กแม็กมีรีวิวไปลงคลิปไปเมื่อวานลองไปอ่านเอ่อลองไปฟังเล่นๆดูก็ได้เพลินๆอะไรเงี้ยเออพี่ว่าไอ้ลุย Hachimura เนี่ยมันคือตัวช่วยทำแต้มอีกตัวหนึ่งที่ดีน่าสนใจมากแต่เกมรับมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก
All the players are ready.
มันคือเหมือนเอาเป็นเป็น main ทำแต้ม
Get ready for the game to begin.
ได้ไหมพี่ว่าอาจจะได้ด้วยซ้ำนะเดี๋ยวต้องลองเล่นดูอะต้องลองจับดูอ่าน
The offense is moving up the court.
skill มาแล้วมัน ทำได้ครับ ดูดิมันกระชากหายแล้วส่งให้
That was a successful pick and roll right there.
เพื่อนเร็วขนาดนี้แล้ว เพื่อน pop out แล้วโอ้โหแล้ว โล่งๆเน้นๆนะ
Great pass.
นี่คิดดูนะถ้า เพื่อนเราเป็น
Adebayo hits the shot for two points.
ตัวแยกยิงสามได้แล้วมันวิ่งเร็วด้วยนะพี่ว่ามันเก่งเลยเนี่ยอนาคตเราอาจจะได้เห็นไอ้พวก comp แบบเอ่อ สอง small หนึ่งการ์ดอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้อะ ก็เป็นไปได้นะ
Davis with the vicious slam.
สอง small หนึ่งการ์ดอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเรามีการ์ดถือบอลหนึ่งคนใช่ไหมอีกสองคนก็วิ่งเร็วได้สามคะแนนรัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาส่งผิดอะ ชนเลยบอลไม่เข้าอะ ตอนแรกนึกว่าเจอแบงค์ไงดิ
Nice pick and roll.
บอกแล้วแบงค์ให้กดอีกรอบไม่ยอมกด
Great pass.
สวยฮะ ตัก อย่า เจอเลยบอล อาร์ เจ็ด ชนไม่เข้าเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยได้ไม่ไป
A forced shot, and he hits the rim.
ได้ไม่ไปฮะ นี่ฮะจ้วงไปดิเออนั่นแหละจ้วงไปเรื่อยยืนใต้ห่วงแบบนั้นแหละมันจะไม่ค่อยโดน
This game went down to the wire. Where was the defense?
พาราดินทีไอ
Somebody hit the snooze button.
จำตำแหน่งที่ยืน ไว้อะมันขึ้นอยู่กับตำแหน่งการยืนฮะถ้ายืนใต้ห่วงหรือว่าข้างหน้าห่วงนิดนึงอ่ะมันจะไม่ค่อยโดนดังอัดหน้าแบบนี้โอกาสโดนอ่ะคือมีแต่ว่ามันไม่เยอะฮะมันไม่เหมือนกับเรายืนข้างๆ แล้วมาฮะห่วงสั่นไปดิ ได้อยู่นะมิติการเล่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้มันคล่องมือกว่านี้หน่อย อาร์ สาม ฮะ เจออะไรบอล อาร์ เจ็ด เลบอล อาร์ เจ็ด ฮะแต่ผมไม่ล้มฮะไม่มีไรเฮ้ยโอ้โห back step โคตรไกลเลยฮะ
Takes the three, and it's good.
แตก ไม่ล้ม back step shoot สามเลยฮะ
Great pass. That was a successful pick and roll right there.
จังหวะนี้ส่งช้า back step ไม่มันต้อง
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
back step shoot เว้ยพาราดินทีมัน จะเป็น skill buff พิเศษไงมันจะเพิ่มความแม่นขึ้นฮะแล้วมันจะลดกรวยด้านหน้าเล็กลงอย่ารับบอล shoot ตัวนั้นมันไม่ดีฮะ เอออย่า เกมรับโคตรดี
Three-pointer landed like a bomb.
<laughs> เกม รับโคตรดีเลยนะมันเคลื่อนที่เร็ว
The offense is moving up the court.
มากๆ เขาเรียกว่าเอ่อเข้าพื้นที่เกมรับได้ดี มากๆ
He passes. It hits the rim but doesn't go in.
แตก ลองสามดิว่าจะลองมา นานแล้วอุ้ยสามคะแนน
Nice pick and roll.
ได้เฉย
Good ball movement makes scoring easy.
เอา แล้วผมรับบอล jump shoot สามคะแนนไกลขนาดนี้ลงเอาละฮะ เอาละฮะอย่างนี้มีว้าวุ่นนะถ้าสองลงหนึ่งนี่คือเฟี้ยวเลยนะ ยางยางตูนสามคะแนนจะไปตรงไปแตกอะไรล่ะ ตลอดเลยชอบพูดเป็นลาง เฮ้ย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 ดูวิ่งดิโคตรเร็วเลยอะ
Not a good shot. He Anthony Davis grabs the rebound.
อาร์ สาม ติด จรวดฮะนี่ถ้าอาร์ เจ็ด บอกเลยว่าเขาเฟี้ยวอันนี้เยอะฮะ
It hits the rim but doesn't go in.
แล้วไม่ลง ฮะ
That quick crossover took the defender's ankles.
โอ้ ไม่ใช่มันต้อง back step หรือ
Passes.
drifting shot
A forced shot, and it hits the rim.
ไม่ อ่าน skill เลยเนี่ยไม่ยอมดูช่องทำไมล้าง channel รีวิวไง ลุย Hachimura มันใช้ได้แค่ drifting shot
Anthony Davis hits the shot for two points.
กับ back step shoot ใช้ fadeaway ไม่ได้มันไม่ได้ buff ฮะ เหนื่อยจริงนะว่ะ อ้าว back step shoot back step
He grabs the rebound with ease.
โอ้ไม่เกณฑ์ขึ้นหัวเลย ทำไมไม่อ่าน skill มาก่อนเล่นนะเนี่ย เออ steal มันไป
He passes. This game went down to the wire.
เออกำลังสูสีอยู่ดีๆฮะโอ้โหมีโอกาสชนะด้วยเมื่อกี้
Oh, he's looking cornbread.
อะไรฮะเนี่ย อืมเหนื่อยเลยกำลังสูสีเลยเมื่อกี้ ตามสามคะแนนเองฮะ <laughs> มาเนี่ย พยายามจะขึ้น dunk
Not a good shot.
ถ้าเจอ เอ่อ small หรือเอ่อ
He forced that one.
power แบบ เอ ดี หรือยานี้พี่ว่า
That was a successful pick and roll right there.
ขึ้น dunk แบบปกเหมือนเหมือนไอตัวละครทั่วไปอ่ะเขาเรียกว่า dunk อัดหน้ามันลำบากมากๆขึ้นทับไม่ได้อะไรเงี้ยนี่ อาร์ สาม นะ แต่อาร์
Final whistle has been blown.
เจ็ดไม่รู้
The game's over.
ว่าได้หรือเปล่าแต่ อาร์ สาม มาลองแล้ว dunk แบบเฉียดๆไม่ได้แต่ถ้าเจอการ์ดอ่ะอย่างฮาร์เดนเกมนั้นอ่ะเขายืนทับกลวยเราแต่แบบข้างๆกลวยอ่ะขึ้น dunk ทับได้เลยอ่ะ โหดมากวิ่งเร็วด้วย เขตห้ามบิน มีสกรีนมั้ยไม่มี main center อีก ไม่มี main center เหรอ เล่นอีกทีได้ปะ <laughs> ขอเล่นอีกทีได้ปะ เจอแต่ top serve ตลอดเลยอะฮะ เอ้ยจริงๆมันเล่นได้นะเว้ย อาร์ สาม อะถ้าเราเล่นกันเป็นทีมอะอ่ะเกมนี้เจอบุ๊กเกอร์ฮะเดี๋ยวดูว่ามันโหดกับบุ๊กเกอร์หรือเปล่าดูแววตาพี่เต่าดิ มันจะร้องไห้ตลอดเวลาเลยฮะน้ำตาคลอฮะ เจอลุย Hachimura เกมเมื่อกี้ไปอะพี่เต่าน้ำตาคลอเลยฮะ เพราะว่าจุกกดยังไงมันเป็นโอกาสติดครับมันไม่ได้กดได้นะ เลี้ยงยังไงก็ได้ให้ให้เฉียดให้ให้เบียดตัวละครเขาอะไม่ว่าจะชนจากด้านหน้าหรือว่าเฉียดจากด้านข้างมีโอกาสติด power juke เป็นโอกาสติดนะขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างรวมกันนะ พี่เต่าพี่เต่าน้ำตาคลอเลยฮะอ่ะเกมนี้เจอบุ๊กเกอร์ อาร์ เจ็ด ยานิส เอ ดี อาร์ เจ็ด เลยนะครับแต่ว่าเมื่อเอ่อพี่เต่าเจอกาบอกเลยว่า
All of the players are ready.
สนุกแน่นอนนะเดี๋ยวดูว่าไหวหรือเปล่า
Get ready for the game to begin.
อาร์ สามเองไงดิ พี่เต่าอ่ะ แต่พี่เต่า อาร์สาม
The offense is moving up the court.
skill ได้ อยู่หนูเว้ย เฮ้ยล้มล้มล้มแล้วนี่ pop out ออกไปฮะโอ้โห
That was a successful pick and roll right there.
แล้ว wide open นะ body block ให้เพื่อน ด้วยฮะ
First score of the game.
ดูดูดูพี่เต่าของจริง สวัสดีครับไทม์เฮ้ยไทม์ชื่อเขียวได้ไงอ่ะ
Great pass.
ไทม์ไปกด support ตอนไหนเนี่ยเอ้า
He makes a quick and blows. Booker nails the three-pointer.
เอ่อ คนซ้อนหายไปไหนเนี่ย ช่วยหน่อยดิโอ้เกมรับหน่อยดิเขาเป็นบุ๊กเกอร์นะเว้ยพี่เต่าชนปั๊บ แล้วเรียบร้อยฮะ
Perfect vision. Nice assist.
dunk ใต้แป้นไม่ดีเลยวะหรือว่าค่า
Great teamwork.
dunk ใต้แป้นมันขึ้นอยู่กับ interior วะคือเรา ได้ไป dunk แบบ แบบเอ่อ
Step back to create space.
ยายาเรา dunk ได้ ไป dunk แบบไอ
Nice pick and roll.
อะไรวะไอที่มันอยู่ทีมฟล็อกอะ
Not a good shot.
werewolf รอวันหอนชื่อ
He,
อะไรวะ
Anthony Davis grabs the rebound.
นึกไม่ออกเลยฮะมึนไปเลยฮะ
He passes. This game went down to the wire.
ตัวอะไรนะที่ที่มัน dunk เก่งๆสุดในเกมอะที่มันอยู่ฟล็อกอะใครรู้บ้างฮะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแล้วบล็อกไปดิ
Victor Wembanyama blocks the shot.
นึกไม่ออกแล้ว เจอลุย Hachimura เกมเมื่อกี้ไปสมองพี่เบอร์ไปหมดเลยฮะ <laughs> แล้วสามคะแนนคมๆไปฮะ เรียบร้อย ฮะแล้วไม่ลงฮะเราต้องซ้ำแล้วฮะจังหวะนี้
That shot was off the mark.
ไม่ลงไม่แม่นเฉย
A forced shot, and it hits the rim.
ไม่ลง ฮะ ไม่ ลงฮะ ลงกี่โมงคะเนี่ยเมื่อกี้ไม่รู้ว่ายิงโล่งหรือเปล่าแต่ไม่ลงแล้วไม่ลง ฮะ
He grabs the rebound with ease.
ไม่เป็นไรฮะ อย่ารอด้วยแล้วติดรบกวนเบาๆวิ่ง โคตรเร็วเลยฮะ
Oh, it's a cold-blooded score.
ฟอกอะฮะจะบ้าแล้วฮะ เติมใส่บัตรแล้วน่าจะตัดเองเหรอ
Great pass.
อ๋อดีแล้วฮะ นี่ฮะส่ง alley-oop
Adebayo hits the shot for two points.
ดีแล้วครับ ไทม์ ต่อแบบไหนไปหลอดเท่จัดไปหรือเปล่า ดูดิบัตรมันตัดไปกี่บาท ถ้าชูดได้สุดมากเมื่อกี้ไปชูดสามคะแนนมันก็มันก็ไม่ได้อะ แต่ก่อนหน้านี้คือทีเดียวลงนะครับเดี๋ยวลองดูอีกลูกหนึ่งว่าลงหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โห
That was a successful pick and not a good shot. He forced that one up.
ไปฮะ wide open สามร้อยหกสิบองศาเอ้า
Perfect vision.
สามคะแนนสอง ลงหนึ่งแบบนี้
Nice assist. Great teamwork.
เก่งแน่นอนฮะ ไอตัวอะไรนะที่มันดังเก่งๆที่มันอยู่ทีมชาติ ยู เอส เอ พี่ลืมไปเลยเนี่ย
Passes.
พี่นึกแต่เรื่องลุยฮาจิ มุระเมื่อกี้
Double step back to create space.
<laughs> เจอเจอลุยไปเกมเดียวพี่ ลืมตัวละครเลยฮะ
Oh, it's a cold-blooded score. The offense is moving up the court.
ทีม คิงหรือเปล่า มันอยู่ทีมอะไรเอาดีๆพวกนาย จะลุมอะไรขนาด โอ้ยโดนตบล่วงเลยครับพุ่ง
It looks like A Z's issued a ban on flying tonight.
ไอเราก็พุ่งเก่งซะด้วยฮะ กระชากดูดิดูดิเนี่ยดูดิดูทรงอะไรวะเนี่ย
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
<laughs> ไม่ส่ง พี่ฮะ ก็เบิ้ลเป็นสามเหลี่ยมจังหวะเมื่อกี้ข้างนอกหลุดแล้วเขาซ้อนข้างในสองอ่ะ แล้วไม่ลงเจอฮาคิราชันเข้าไปจังหวะนี้ฮะเราชนล้มหรือ
That shot was off the mark.
เปล่าฮะเราไม่ล้มฮะปึ๊บป๊าบปึ๊บป๊าบแล้วได
Great pass.
ปึ๊บโอ้โหแล้วไดมิติกันไดใช้ได้นะเนี่ย
Nice pick and roll.
แล้ว quick start เข้าไปฮะแล้วยังไงฮะแล้วปึ๊บป๊าบปึ๊บป๊าบป๊าบ ส่งป๊าบแตก
A double step back to create. This game went down to the not a good shot.
เฮ้ยโอ้โห แล้วลำไทยสวยงามอาจารย์บอก ไปเกรดสี่
He forced that one up. A dunk from Adebayo for two points.
นี่ฮะคนจริงต้องดังอัดหน้าแอนแมนเออใช่แอนแมนแอนแมนเอ็ดเวิร์ดแอนโทนีเอ็ดเวิร์ด อืม
Anthony Davis grabs the rebound.
อูวิ่งโคตรเร็วเลยติดจรวดมาฮะ
Booker's jumper has the potential to be one of his best.
วิ่งเร็ว มาก พี่ว่ามันใส่ status มาผิดปะเนี่ย กระชากโอ้โหเนี่ยดูดิมันโยกทีเดียวหาย
Looks like it's a no-scoring zone.
แบบมันพื้นเลื่อนเมื่อกี้ฝนมันตกช่วง นี้
Great pass.
อ้าวแล้วเอาอะไรฮะกินฝุ่นไปดิ
A sweet windmill dunk to end the possession.
ฝนมันตกฝนมันตกเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้ มีน้ำอยู่ใต้ขาล้มเลย ล้มไปนอนกองกับพื้นเลย dunk มันว่ะนี่ถ้าพี่เล่นเป็นเล่นคล่องๆพี่ว่าน่าจะได้หลบตัวประกบไม่ยากแล้วไป dunk ได้เลยเพราะมิติการได้มันค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับ
That was a successful
แล้วก็ไม่เหมือนแอนท์แมนแอนท์แมนมันมันเคาะอยู่ที่แล้วพุ่งพุ่งซ้ายพุ่งขวาเงี้ยมันเลือกทิศทางในการเล่นยากนะแต่ตัวนี้มันเป็นท่าได้อย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแบบ
Booker nails the three-pointer.
first step เนี่ยมันโยกหลบ skill ได้ แล้วก็ส่งได้แต่เราส่งช้าปุ่ม ส่งไม่ค่อยดี
A double step back to create space.
กดไม่ค่อยติดแล้ว back step wide open ลูกนี้โอ้โหแล้วสวยฮะ
Victor Wembanyama hits the shot for two points.
หมาป่าใช่ใช่บอกทีมหมาป่านี่คือแอนแมนแอนแมน
Great.
เขาอยู่ทีมหมาป่าไง werewolf ไง
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
ยา ยา โอเค
Not a good shot. He Adebayo grabs the rebound. This game went down to the wire.
ได้อยู่นะ พี่ว่าพี่ทำแน่นอนตัวละครเนี้ยน่าจะเล่นมันมากๆจังหวะได้ไป dunk อ่ะมันมัน มันดูง่ายอ่ะมันดูแบบกดง่ายกว่าแอนแมนกดง่ายกว่า ja morant อ่ะจังหวะขึ้น dunk ของมันอ่ะ ติดใจลุยผมจนลืมแอนแมนใช่แอนแมนเป็นตัวที่ dunk เก่งที่พี่ชอบด้วยนะเว้ยพี่ยังลืมเลยอ่ะ คือหัวพี่นี่ตอนนี้เอา เรื่องลุยออกจากหัวไม่ได้เลยฮะ เจอลุยไปเกมหนึ่งน้ำตาแทบไหล
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel